สวัสดีครับร้านกรนะครับ คาดอกคาดเอวนะครับมาใหม่นะครับ มีสีเขียว กับสีดำนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวนี้สวยเลยนะครับข้างหน้านะครับข้างหลังเรียบๆนะครับไม่มีอะไร อ่าผมร้านกรนะครับผมบอกก่อนนะครับคือผมมี มีเพจมีเฟซมี Shopee Lazada มี YouTube นะครับผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับกร Converse Vans นะครับ ไม่ใช้ชื่ออื่นนะครับ อ่าช่องแรกนะครับเปิดตัวนี้มานะครับจะเป็นเทปนะครับ เทปมาจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับอันนี้ช่องหนึ่งนะครับ ช่องเล็กอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องใหญ่ตรงนี้นะครับ ข้างในโล่งๆครับไม่มีอะไร ยาวเลยสุดกระเป๋านะครับ หนึ่งช่องสองช่องสามช่องนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในเต็มเต็มใบนะครับ เต็มใบแล้วก็มีช่องเล็ก ช่องตะข่ายนะครับช่องหนึ่งแล้วก็ช่องทึบอีกช่องหนึ่งนะครับข้างในมีสองช่องนะครับ ยาวสุดเหมือนกันช่องยาวสุดเลยเต็ม นะครับ รวมทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่องเลยนะครับใบนี้ มีหกช่องนะครับ สายปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ ปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ ขนาดนะครับ กว้างนะครับกว้าง เก้านิ้วนะครับเก้านิ้ว สูง สูงหกนิ้วนะครับ ลึก ลึกคือใส่ของได้นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ ใส่ใส่มือทงมือถือ แม่ค้าใส่เอาไปใส่กระเป๋าตังค์ได้เลยนะครับมีช่องเหรียญมีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเลยตัวนี้ ราคาไม่แพงด้วยครับราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาท ครับร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ